นี่ไง ยาก็ไม่มีกันกูก็ไม่มี มึงฆ่าพวกกูเหรอ เฮ้ย เจอกูเจอกูมาดิเจอกู กูเอาต่อเลยมาดิ
นะ ใส่บินเลยใส่บินเลยครับรวมหมดนี่เลย ใช่ครับใช่ครับผมเองครับผมเองครับใส่แล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ใส่แล้วครับใส่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่
แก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 เฮียอะไรไรตา
คนที่ถือไม้ที่ถือไม้ตัวจริงตามพี่จุกครับ
โอ้ย
แล้วพี่จุกไม่จ่ายก็แบกลิงให้พี่จุกเลยครับ จุกไปเลยครับ
เลยผมนอนตายตรงบันไดหมอผมนอนตายตรงบันไดตายอยู่ที่ผมเลย
จุกน้ำจุกน้ำ
ใส่บินที่ผมแล้วผมนอนตายตรงบันไดครับหมอ
พี่จุกนอนตายอยู่บันไดครับใส่บินเลยครับใส่บินก่อนแล้วค่อยชุบก็ได้ครับ
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
ใส่บินก่อนแล้วค่อยชุบครับ
จุกด้วยครับ
สวยต่อยแกต่อยต่อยต่อย เอาดิ เอาดิ มาดิ เฮีย ตีหมดไอสัตว์ นี่ครับนี่ครับนี่ครับจุกคนนี้ครับจุกคนนี้ครับจุกคนนี้จุกคนนี้ครับจุกคนนี้ครับ นี่ครับจุกคนนี้ครับ
ครับคนนู้นครับน่ะคนนู้นน่ะ
เนี่ยจุกคนนี้ครับจุกคนนี้ครับคนนี้ครับคนที่ผมตีอยู่นะครับ เนี่ยคนนี้ครับ
บ้านนะครับ
โอ้ยากูก็ไม่มีอย่าตีกูทำไมเนี่ย ก็ไม่มี
เบลกล่องเบลกล่องจะหมดยัง
เบลชุบอยู่เบลชุบอยู่
ไม่มีเฮียกล่องกูก็ไม่มี
กูตีกูทำเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์ยากูไม่มีของกูก็ไม่มีเฮีย ตีนั่นแหละไอ้เฮีย
ขอได้ไหมเตย
ตีทำเฮียอะไรไอ้สัตว์
นี่ไง
ยากูก็ไม่มี หมอ
ชุบกูยากูก็ไม่มีเฮีย
ชุบครับหมอ
กู ยาก็ไม่มีกันกูก็ไม่มี
ตีแล้วกูเฮีย
ครับนี่ใส่บินคนนี้ครับคนที่อ้าปากครับใส่ที่อ้าปากเนี่ยครับ ใส่บินก่อนแล้วค่อยชุบครับโอเคไม่ทันละ
มึงฆ่าดิมึงฆ่ามึงฆ่าให้หมด
พี่เฟรมเดี๋ยวผม
มึงชุบดิมึงชุบก่อนมึงชุบก่อนเดี๋ยวค่อยใส่มึงชุบก่อน เฮ้ยตัวไหนตัวไหนทุกตีเลยตีเลยเนี่ยถือไม้เบสเนี่ยตีเลยเฮ้ยตัวไม้เบสตัวไม้เบสมึงลุมตีดิลุมตีดิตัวไม้เบสมึงลุมตีดิเนี่ยทำที่ทอดบวกเนี่ยตัวไม้เบสเนี่ยตัวไม้เบสเนี่ยบอลดิสวย มาเอาใส่บินเลยใส่บินเลยใส่บินเลย ใส่บินเลย
ก็ไม่มี
สวย
พี่ยาชุบหมดแล้ว
เจอกูไอ้สัส เจอกู มึงฆ่าพวกกูเหรอ เฮ้ย สัตว์ไปเป่งเดียวพอ ชาติหมาสันดานเสีย ไม่ได้เจอกู เจอกู เจอกูมาดิเจอกู กูเอาต่อเลย กูเอาต่อเลย
เราจะตีเพื่อ
กูเอาต่อเลย กูเอาต่อเลยมาดิ เจอกูต่อเลยเนี่ยกูเอาหมดบ้านนะวันเนี้ย ไม่ใช่ร่างผมเอาหมดอะวันเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ร่างผมเอาหมดอะวันเนี้ยเอาดิ เอาดิ เฮ้ยชิบหายละ ไปไหนแล้ววะ เอ้า ให้พี่จุกรับจบวันนี้กูบอกเลย หืม บทบ้าน ไม่ใช่ผมไงอันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้ไม่ใช่ผมไงอันนี้ผมพี่จุกครับไม่ใช่ครับ อันนี้ผมพี่จุกนะครับ กูไม่พูดด้วยเอาดิไม่รู้กูเป็นใครด้วยดิกูไม่พูดด้วยเอาดิ
ก็พอดี มึงเรียกกูกลับมาเพื่อสิ่งเนี้ยนะ
โชเลิฟหนึ่ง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 
มาแล้วหมอมาแล้ว
จะตีกูทำไมเนี่ยฮะ
อันนั้นพี่เต๋ยใช่ป่ะ อันนี้ใครพี่ขอพูดกันหน่อยดิ อันนี้ใคร แปลว่าคนนั้นเหลืออยู่อันนี้จานพี่
Oh, three! <laughs> That was not luck, that was skill. Yo, I'm killing you.
อยากกูก็ไม่มีจ้ะ
JB, what's up, man?
I'm just playing video games with Ryan.
กูกัดลิ้นตายไอ้สัตว์เอาดิ
Yeah, I can do that.
All right, my man.
Yo.
ตีทำไมวะอยากกูก็ไม่มี
เอ้าอะไรอ่ะเอ้า อะไรอ่ะเอ้า เอ้าอะไรอ่ะเอ้า สวยดิสวยสวยเลยอย่างเงี้ยสวย
เอาไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ไม่ต้องไม่ต้องเขาเหม่อครับเขาเหม่อเดี๋ยวผมเอาไปไอ้นี่แป๊บหนึ่ง
ถ้าเอาลงน้ำ กู QUIT เอาดิ เอา
เอาสิ
โอ้โห งั้นก็เจอกันเด้อ ใครจะไปก็ไปเถอะกูไม่ไปอ่ะไอ้เหี้ยคนนึงอ่ะ